ก็วันนี้เรามี preview นะครับตัว SAV นะครับก็เราประเมินในส่วนของ Earnings ไตรมาส1นะครับ Core Profit เนี่ยอยู่ที่ 107 ล้านบาทนะครับก็จะโตขึ้น 76% quarter on quarter นะครับ 229% year on year แล้วก็เป็น
อืม
record high นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับจาก record high เก่าที่เคยทำได้ตอนไตรมาส3เนี่ยที่ 103 ล้านบาทนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูไส้ในเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้ว earnings เนี่ยควรจะดีกว่าไตรมาสที่3เนี่ยมากกว่านี้นะครับเพราะว่า ใน ปี 2023 เนี่ยบริษัทเนี่ยมีการบันทึกในส่วนของ withholding tax เนี่ยในช่วงของ year end นะครับก็คือหมายความว่าเขาบันทึกตัว withholding tax ในไตรมาส4เนี่ยไตรมาสเดียวนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนวิธีการบันทึกนะครับจาก ไป book Q4 ทีเดียวเนี่ยมาเป็นกระจายนะครับ book ทีละไตรมาสไตรมาสละประมาณสัก10กว่าล้านนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เลยทำให้Earnings ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ weight down ลงมาบ้างนะครับแต่ก็โดยรวมก็ยังทำให้เป็น record high อยู่ดีนะครับอันนี้ก็สนับสนุนจากในส่วนของจำนวน flight ที่ service เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็การอ่อนค่าของค่าเงินบาท against ในส่วนของ US dollar เนื่องจาก operation ในประเทศกัมพูชาเนี่ยบริษัท รับเงินเป็นสกุลเงิน USD นะครับเพราะฉะนั้นเวลา convert กลับมาเนี่ยเวลาบาทอ่อนก็จะทำให้ได้มูลค่าที่สูงขึ้น
อืม
โดย ภาพรวมนะครับจำนวน flight นะครับในไตรมาสที่1เนี่ย total flight ที่ SAV service ไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 24,000 flight นะครับก็
อืม
โตขึ้น 3% Q on Q นะครับแล้วก็ 9% year on year นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับหลักๆก็ถูก drive จากในส่วนของ international landing and take off นะครับแล้วก็ในส่วนของ overflight นะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นขณะที่ในส่วนที่หดตัวลงเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ domestic landing and take off นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า portion ถือว่าไม่ใหญ่นะครับประมาณสัก 5% นะครับของ operation ทั้งหมดนะครับที่ SAV ให้ service ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรายได้ดีขึ้นนะครับมันก็ส่งผลให้ในส่วนของ economy of scale ที่ดีขึ้นนะครับทำให้ GPM เนี่ยขยายตัวนะครับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ 52.8% นะฮะก็ถือว่าดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทั้งในเชิงของ
อืม
quarter on quarter แล้วก็ในเชิงของ year on year ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดดูตารางที่คุณบอมโชว์ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ไตรมาสที่ 4 Gross profit margin เนี่ยมันดู drop ไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันบริษัทมีการบันทึกนะครับรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับเกี่ยวกับการเปิดสนามบินใหม่เข้ามาก็คือบริษัทมีการบันทึกรายได้เข้ามา143ล้านนะครับแล้วก็บันทึกค่าใช้จ่ายในบรรทัดของ cost of goods sold เนี่ยที่143ล้านเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นหักล้างกันไปเนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์ไม่ได้มี impact แต่ว่าในเชิงของ margin เนี่ยมันทำให้ margin เนี่ยดู soft ลงไปอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเราก็ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็น one time นะครับก็ไม่ได้ impact อะไรกับ operation ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยearnings Q1 ดีนะครับก็Recommendation เราเป็น outperform นะครับ target price เป็นอันเดิมนะครับที่ 24.17 บาท ทีนี้ สิ่งที่จะเป็น upside นะครับต่อจากนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ การเข้าไปใน operate วิทยุการบินในประเทศ ลาวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย การคาดการณ์ของเราเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเห็น announcement หรือเห็น progress ต่างๆเนี่ยภายในเดือนนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็น upside ที่ค่อนข้าง significant นะครับเพราะว่าถ้าเกิดดู traffic ในประเทศลาวเนี่ยก็
ครับ
ถือว่ามี จำนวนที่มากกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยประมาณเกือบๆ3เท่าครับ
อืม ซึ่งจริงๆเรื่องนี้นะครับก็จริงๆผมว่าราคาหุ้นมันก็สะท้อนขึ้นมาส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่มีใครทราบนะครับว่าเปิดออกมาปุ๊บมันจะเป็น double เลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ ทุนพอไหมแล้วก็ timing เป็นยังไงแล้วก็ตัว MOU ที่เซ็นไปมันเป็นตัวเลขขนาดไหนอันนี้ต้องบอกก่อนยังไม่มีใครทราบแต่ว่าดูทรงแล้วคุณอาร์มมองว่าน่าจะไม่แย่ถูกไหมหมายความว่าน่าจะแบบไม่ slightly positive ก็ positive เลยถูกไหมครับ
แน่นอนครับผมคิดว่า <coughs> ในการที่จะเข้าไปทำธุรกิจใหม่เนี่ยบริษัทก็คือต้องทำการ due diligence นะครับมีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับว่าtraffic เป็นยังไงนะครับการจัดเก็บเงินรายได้เป็นยังไงที่เปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายซึ่งถ้าเกิดโปรเจกต์นี้เนี่ย รวมถึงการคำนวณfinancial structure นะครับว่าจะต้อง funding แบบไหนนะครับแล้วก็มา คิดดูว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันให้ IRR ให้ return ที่คุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะครับซึ่งก็เราก็คาดว่า
ครับ อืม
ควรที่จะเป็น value accretive นะครับในสิ่งที่บริษัทตัดสินใจที่จะทำครับ
อืม